แต่ไงก็แล้วแต่เดี๋ยวท่านยื่นหนังสือมา
ก็หวั่นว่าปีงบประมาณ60มันจะหมดละเพราะไม่มีโครงการไม่มีการกลั่นกรองโครงการหรือทำอะไรเนี่ยน้องก็เลยบอกว่าที่น้องทำงานช่วยส่วนรวมมาสอนฟรีเนี่ยมา10
เดี๋ยวพิมานโดถามทางออกว่ามันจะมีทางออกอย่างไร
กว่าเดือน11 เดือน
เขาบอกว่านี่มันจะสิ้นปีงบประมาณแล้วมันจะได้ต่อ
ค่ะ
และอีกอย่างเราก็เป็นคนลำปางนะครับ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าทุกวันนี้เราไปโรงเรียนนะครับ เราต้องใช้เงินในการเดินทางนะครับ ค่าน้ำมันค่ากินนะครับ แล้วตอนนี้คือเรารอมา 11 เดือนแล้วอะครับ รอบที่แล้วเรามาตอน 9 นะครับ ตอนนี้คือ 2 เดือนเราขอแค่แบบมาฟังว่า ท่านจะบอกกับเรายังไงอย่างเงี้ยครับ
เราเรียกร้องให้ส่วนกลางช่วยเหลือตลอด แต่ส่วนกลางก็เหมือนปัด นะครับแม้แต่ผู้แทนของส่วนกลางที่อยู่ในพื้นที่เราก็ได้ตอบคำถามนั้นชัดเจนไปแล้วว่าทำไม่ได้ นะครับแต่ก็เป็นเรื่องที่ส่วนกลางต้องใช้อำนาจถ้าส่วนกลางกล้าใช้อำนาจก็ทำได้ เพราะว่าอะไรถามว่ากรรมการไม่ครบประชุมได้ไหมได้ กรรมการไม่ครบแต่งตั้งได้ไหมได้เพราะข้อ20บอกว่า ข้อ20ของระเบียบบอกว่า ถ้ากรรมการครบ3ภาคส่วนคือภาคประชาชนภาครัฐแล้วก็ผู้ทรงคุณวุฒิ ประชุมได้ ไม่จำเป็นต้องรอกรรมการครบภาคประชาชนครบแล้ว ภาครัฐถ้าเขาบอกว่า ใน8คน2คนผิด มัน6คนถูกต้องเขาก็ประกาศได้ ถ้าภาคผู้ทรงคุณวุฒิ1คนเขาครบแล้วก็ประกาศได้3ภาคส่วนประชุมได้ทันที ทำไมต้องมาบอกว่าจังหวัดผิดแล้วทำไม ก็ไม่มีใครอยากรับปัญหาภาระนี้ก็โยนมาที่จังหวัดโยนมาที่ผู้ว่า
เพราะฉะนั้นตอนนี้คืออำนาจในการที่จะ
จะง่ายดีกว่าไหม
ให้มีการประชุมนี้ตอนนี้อยู่ที่ใคร
กกพ.
ไม่ใช่ผู้ว่าแล้ว
ส่วนกลางไม่ใช่ผู้ว่าผู้ว่าไม่มีอำนาจเป็นเรื่องของส่วนกลางหมด
เพราะฉะนั้นในเรื่องของการที่จะอนุมัติโครงการอะไรต่างๆณตอนนี้ก็คือ
กกพ.
ทั้งหมด
แต่อย่างที่ผมบอกไงว่าการอนุมัติทำได้หรือไม่ ในเมื่อคนผมได้รับรายงานมาว่าคนบางคนของกกพ.ไปบอกว่าไม่เป็นไรขอโทษนะครับใช้คำนี้เลยไปประท้วงไล่ผู้ว่าที่ศาลากลาง แล้วเดี๋ยวจะอนุมัติย้อนหลังให้เพราะผู้ว่าขัดผลประโยชน์ที่แม่เมาะของเขา นี่คือคำพูด แต่ถามว่าขัดผลประโยชน์อะไรในเมื่อทำผิดกฎหมาย การไปเซ็นสัญญาจ้างโดยที่ไม่มีสัญญาจ้างไม่มีเงินโอนมาเป็นการผิดกฎหมายผิดกฎหมายอาญาด้วยมาตรา157ผมก็จะดูเหมือนกันว่ากกพ.กล้าที่จะอนุมัติหรือไม่ อนุมัติย้อนหลังผมจับตาดูเหมือนกัน นะครับ
จากที่ทางผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางได้ออกมาให้ข่าวนะคะว่าปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะตอนนี้ที่ครูอัตราจ้างของอำเภอแม่เมาะไม่ได้เงินเดือนมาจากสาเหตุอะไรนะคะ หลังจากที่มีการนำเสนอข่าวไปแล้วทางกกพ.ก็ออกมาแถลงเหมือนกัน ว่าจะสามารถอนุมัติโครงการต่างๆนี้ได้ ในฐานะที่คุณมริวันเองก็เคยเป็นคณะกรรมการเริ่มแรกที่มีการร่างระเบียบอะไรต่างๆออกมาเนี่ยค่ะ คิดว่าณวันนี้เนี่ยที่กกพ.กำลังจะดำเนินการตัวนี้ มันทำได้หรือไม่ได้ยังไงบ้างคะ
คือจริงๆแล้วอ่ะ มันทำได้นะคะแต่มันควรที่จะทำมาตั้งนานแล้วไม่ใช่ว่าพอมันมีข่าวชาวบ้านออกมาโวยวายทีแล้วกกพ.ก็เหมือนกับจะออกมาปลดล็อกจริงทีคือในระเบียบเขาก็ระบุอยู่แล้วนะคะว่าคณะกรรมการกกพ.ก็จะต้องควบคุมคณะกรรมการครฟ.หรือคณะกรรมการ รอบโรงไฟฟ้าเนี่ยอย่างน้อยๆมันจะต้องมี3 เดือนครั้งในการประชุมแก้ไขปัญหาแต่
ค่ะ
ที่พี่มองเห็นว่าคณะกรรมการไม่ได้ประชุมมา หลายเดือนแล้วเนี่ยค่ะจนเกิดปัญหาเรื่องอุปสรรคเรื่องของการชะงักเรื่องงบประมาณอะไรต่างๆเนี่ยคือทำไมกกพ.ถึงไม่ได้ออกมาดูตัวนี้ทำไมกกพ.ถึง ไม่เรียกคณะกรรมการรอบโรงไฟฟ้าเนี่ยไปชี้แจงนะคะหรือร่วมกันแก้ไขปัญหาดูเหมือนว่าปัญหานี่จะปล่อยให้มันเลยไปจนคนเดือดร้อนเขาทนกันไม่ไหวแล้วเขาออกมาเรียกร้องแล้วตอนนี้กกพ.จะออกมาบอกว่าสามารถปลดล็อกได้ทำไมถึงต้องมาปลดล็อกณตอนนี้ค่ะในเมื่ออำนาจมันอยู่ที่กกพ.เต็มกกพ.มีหน้าที่เก็บเงินจากโรงไฟฟ้านะคะแล้วเอาไปดูแลไปบริหารจัดการแต่นี่มันผ่านมานานแล้วเนี่ยแสดงว่ากกพ.ไม่ได้ทำงานใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ ค่ะ ซึ่งจริงๆระเบียบการที่จะใช้งบประมาณปี 2564 ได้เนี่ยขั้นตอนเป็นยังไง
ขั้นตอนคือมันจะต้องมีการทำประชาคมทุกโครงการนะคะไม่ใช่เรื่องของแค่ครูอัตราจ้างงบประมาณชุมชนรอบโรงไฟฟ้าเนี่ยก่อนที่มันจะบรรจุเข้าไปคณะกรรมการกองทุนเนี่ยมันจะต้องผ่านการประชาคมหมู่บ้านก่อนแล้วก็ไปเป็นคณะกรรมการกองทุนระดับจังหวัดแล้วมันถึงจะไปถึงกกพ.
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
แต่ที่ผ่านมาเนี่ย คือดูทุกอย่างมันหยุดและนิ่งเงียบหมดแล้วพอมันมีเรื่องออกมาเหมือนกับว่าท่านผู้ว่าณรงค์ศักดิ์มาวางระเบิดก่อนแล้วไปเนี่ยกกพ.ถึงจะสะดุ้งถึงจะตื่นขึ้นมาก็ถามที่ผ่านมาเนี่ยแสดงว่ากกพ.เนี่ยไม่ได้สนใจเรื่องกองทุนรอบโรงไฟฟ้าแม่เมาะเลยใช่หรือไม่
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วคือการจะใช้งบปี 2564 แสดงว่าจะต้องมีโครงการยื่นเข้าไปก่อนหน้านั้นในปี 2563 แล้วถูกต้องไหม
คือน่าจะมีโครงการยื่นเข้าไปแล้วเพราะว่าปี 2563 เนี่ยพี่เห็นแล้วว่าเขาทำประชาคมไปแล้ว
ค่ะ
แต่ที่มันสะดุดเพราะว่าคณะกรรมการรอบโรงไฟฟ้าเนี่ยไม่สามารถที่จะเปิดประชุมได้
อืม
เนื่องจากอะไรเราไม่ทราบสาเหตุเพราะเราไม่ได้อยู่ในส่วนนั้นนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะกกพ.ในฐานะที่เป็นคนกำเงินเองน่ะน่าจะรู้น่าจะผิดสังเกตว่าเอ๊ะทำไมเงินรอบโรงไฟฟ้าแม่เมาะถึงไม่ได้มีการเอาเม็ดเงินออกจากกกพ.มานะคะแล้วทำไมกกพ.ถึงได้นิ่งเฉย
ค่ะ ค่ะ อืม
จนวันนี้มีข่าวโด่งดังออกไปทั่วประเทศแล้วเนี่ยกกพ.ถึงจะออกมาบอกว่าปลดล็อกได้เราก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเอาล็อกตัวไหนมาปลดนะคะ
ค่ะ ค่ะ โครงการอื่นๆของชาวบ้านถ้าหากว่ามีการยื่นไปแล้วในปี 63 ก็ต้องอนุมัติด้วยเช่นกัน
ทุกโครงการต้องออกมาหมดค่ะไม่ใช่แค่โครงการของครูอัตราจ้างเท่านั้นนะคะเพราะว่า
ค่ะ
คือมั่นใจว่าเขาไม่ได้ยื่นแค่เรื่องของครูอัตราจ้างมันต้องยื่นไปทั้งเล่มค่ะ
อืม
ทั้งเล่มที่มันมีการทำประชาคมและผ่านความเห็นชอบของคณะกรรมการรอบโรงไฟฟ้าแล้วทั้งหมดนะคะท่านอันนี้พอกกพ.มาบอกว่าจะปลดล็อกในเรื่องของครูอัตราจ้างแล้วเรื่องอื่นทำไมกกพ.ไม่พูดถึงล่ะคะคุณทำหน้าที่ไม่ครบเหรอคะ
ค่ะ อืม แล้วเห็นมีอีกประเด็นหนึ่งที่กกพ.บอกว่าสามารถที่จะอนุโลมหรือว่าผ่อนปรนในเรื่องของการทำประชาพิจารณ์หรือว่าความต้องการของชุมชนขึ้นมาก่อนในการทำโครงการตัวนี้สามารถทำได้ไหมจริงๆ
มีโดยอนุโลมนี่ ถามว่าใช้ระเบียบตัวไหนคะเข้ามาเป็นเรื่องของอนุโลมจริงๆแล้วที่ตามระเบียบพรบประกอบกิจการพลังงานปี 50 นะคะที่มริวันได้ร่วมร่างด้วยโดยอำนาจถ้าเกิดกรณีปัญหาใดๆขึ้นมาแล้วไม่ว่าจะเป็นกองทุนไหน ทั่วประเทศนะคะอำนาจชี้ขาดอยู่ที่ประธานกองทุน ไม่ใช่ขอโทษประธานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานค่ะแต่วันนี้เห็นเลขาออกมาชี้แจงเราก็เลยไม่เข้าใจว่า
ค่ะ
เป็นอำนาจตัวไหนอนุโลมยังไงนะคะคือจะอนุโลมเรื่องเดียวหรืออนุโลมทั้งกองทุนแม่เมาะเลยคะ
เพราะจริงๆระเบียบตัวนี้คือใช้ทุกกองทุนเหมือนกันถูกต้องไหมคะ
ทุกกองทุนทั่วประเทศค่ะระเบียบใช้เหมือนกันหมดแต่ในขณะที่คนแม่เมาะถูกดองกองทุนเอาไว้เนี่ยกองทุนทั่วประเทศเขาได้ใช้กันหมดทุกกองทุนเขาไม่มีปัญหาทำไมมันถึงต้องมาล็อกแต่เฉพาะกองทุนแม่เมาะทั้งที่การเก็บเงินไม่ได้ล็อกนะคะการเก็บเงินเก็บตลอด
อืม อืม
แต่เรื่องกองทุนมาล็อกของเขาเนี่ยคือคุณเก็บเงินเขาไปดองไว้เฉยๆทั้งที่มันเพื่อคนที่ได้รับผลกระทบรอบโรงไฟฟ้า เหมือนกันทั่วประเทศค่ะ
อยากจะบอกอะไรไปถึงกกพ.ตอนนี้
ทำหน้าที่ให้สมบูรณ์หน่อยค่ะ
2
ชี้แจงข้อ
ค่ะ
เราใช้ในฉบับที่2ในข้อ 78/1 ค่ะ
อืมค่ะ
ซึ่งเราใช้ในวงเล็บนี้วงเล็บที่3 ก็คือในกรณีคฟรฟ.เห็นว่าเรื่องใดที่มีความจำเป็นเร่งด่วน
ว่า
และอาจจะเกิดความเสียหายอย่างร้ายแรงต่อการบริหารจัดการกองทุน ให้เสนอเรื่องต่อกกพ.เพื่อพิจารณา
ค่ะ
เป็นกรณีได้
อืมตอนนี้ของคณะกรรมการเราเสนอไปยังไงบ้าง
ข้อนี้ค่ะ ก็ใช้ข้อนี้ก็คือเสนอ3โครงการด้านการศึกษาครูอัตราจ้างการศึกษา
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ด้านสาธารณสุขก็คือเกี่ยวกับเรื่อง ลูกจ้างสาธารณสุขที่มาช่วยดูแลตามโรงพยาบาลและรพ.สต.ต่างๆและทุนการศึกษาต่อเนื่อง
ค่ะ อืม
ของเด็กนักเรียนที่กองทุนดูแลอยู่มีต่อเนื่องเพราะเราส่งถึงจบปริญญาตรี
อืม
ค่ะ
ค่ะ
3ข้อค่ะ
ตอนนี้ก็คือทั้ง3โครงการนี้เราส่งเข้าไปที่กกพ.เพื่อพิจารณาหมดแล้ว
ส่ง ค่ะ ใช่แต่ตอนนี้ก็รอว่ากกพ.เห็นชอบตามเราหรือเปล่า ถ้ากกพ.เห็นชอบตามเราก็ เป็นเสียงที่ดีสำหรับน้องๆครูอัตราจ้างด้านสาธารณสุขและเด็กสำนักงานกองทุน
อืม อืม ค่ะ
เด็กสำนักงานกองทุนก็ไม่ได้เงินเดือนมา 4-5 เดือนประมาณนั้นค่ะ
แล้วในส่วนของกระบวนการสรรหาคณะกรรมการชุดใหม่ณตอนนี้ที่จะเข้ามาทำงานแทนคณะกรรมการชุดเก่าอ่ะตอนนี้มันดำเนินงานไปถึงยังไง
ตอนนี้ทุกอย่างพร้อมเหลือแค่2ท่านก็คือผู้แทนท่านผู้ว่า2ท่านเท่านั้น
ตอนนี้ ค่ะ ค่ะ
ก็หวังว่าท่านผู้ว่าท่านใหม่มาท่านก็คงรีบส่งผู้แทนท่าน2คนให้ทางด้านกกพ.เพื่อที่จะได้แต่งตั้งกันมาเป็นทีมจะได้ครบทีมและจะได้ดำเนินงานต่อได้ อย่างราบรื่นค่ะพี่
ค่ะของโครงการต่างๆที่ประชาชนในพื้นที่นะ ที่ได้เสนอโครงการผ่านระดับหมู่บ้านเข้ามาในปี 2563 เพื่อที่จะได้ใช้งบประมาณปี 64 ที่ยังคาอยู่โดยที่ณตอนนี้เรามีการส่งไปแค่3เรื่องที่ตามระเบียบ
ค่ะ
ตอนนี้แล้วที่เหลือพวกนั้นนะคะ
64ที่เหลือก็รอคณะกรรมการชุดใหม่มาเพื่อกลั่นกรองโครงการ
ค่ะจะทำยังไงคะ
ค่ะ
อืม
ค่ะแล้วก็
ก็คือก็ไม่สามารถที่จะใช้ปี 64 นี้ได้ละ
ค่ะก็ต้องรออาจจะต้องไปสมทบกับปี65แล้วปี65เดี๋ยวถ้างบประมาณใหม่มาก็เนี่ยค่ะรอทุกอย่างรอคณะกรรมการชุดใหม่ทั้งนั้นค่ะ
โครงการต่างๆเนี่ยถ้าไม่ผ่านมาจากหมู่บ้านระดับหมู่บ้านระดับล่างนี่คือมันก็ทำไม่ได้อยู่แล้ว
คือเมื่อก่อนเป็นอย่างนั้นแต่หนูไม่รู้ว่าที่กกพ.แถลงการน่ะกกพ.ยังไม่ได้ให้นโยบายมาว่าเป็นยังไงพวกเราเนี่ย
อืม
พูดตามตรงพวกเราเป็นคณะกรรมการเราก็แค่เป็นจุดกลางระหว่างกกพ.กับชาวบ้าน
อืม
ชาวบ้านเสนอโครงการมาเราพิจารณาเราเห็นชอบในตัวเลขในเอกสาร แต่เวลาเรื่องเงินโครงการหรือเรื่องอะไรเนี่ยชาวบ้านรู้ดีเจ้าของโครงการรู้ดีเพราะเงินโอนเข้าเจ้าของโครงการกรรมการไม่ได้เห็นเงิน ทุกอย่างทุกบาททุกสตางค์ไม่ได้เห็นงบบริหารถามว่า กรรมการเป็นคนเซ็นนะจัดซื้อจัดจ้างค่าซื้อเครื่องเขียนซื้อทุกอย่างแต่กรรมการไม่เห็นเพราะเป็นเรื่องสำนักงานทำ แต่กรรมการเซ็นชื่อค่ะ แค่นั้น กรรมการเซ็นทุกอย่างค่ะ เซ็นรับ
2 ปีที่
ใช่โครงการไม่ผ่าน
โครงการที่ไม่ผ่านโครงการตกยกยอดไปสมทบใช่ไหมคะ
ยกไปปีหน้า ยกยอดยกยอด
มันก็เป็นแค่ช่วงนี้
ปีนี้ถ้าใช้เงินไม่หมดมันก็ต้องยกยอดไป
พี่ขนาดปี65ที่เหลือจากปี63เรื่องโควิดมาถึงปี64ที่ไม่ได้ใช้ยังไม่ถึงพันล้านเลยค่ะ
แล้วบอกที่บอกว่า 20 ปีนี่มันไม่ใช่ค่ะ เพราะว่าไอ้พรบป่ระกอบกิจการพลังงานตัวเนี้ย
ไม่ใช
พี่เป็นคนร่างเองเนี่ยมันเป็นพรบปี
น่ะ ใช่พี่อยากจะรู้เพราะพี่เป็นคนล่างไง
50 แล้วงบมันมาปี 50 นะคะ มันไม่ใช่มาปี
50แล้วมันถึงหรือยังล่ะพี่มันเพิ่งได้แค่10ปี10นิดๆ
40 ไม่ใช่ 13 ปีค่ะ 13 ปี
13 แล้วมันจะถึง 20 ได้ไง
ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ว่า 20 ปีมันไม่ใช่อ่ะค่ะ
แล้วก็พันล้านนี่ยังไงก็ไม่ใช่แค่300กว่า
คือก็อยากให้ดูข้อมูลชัดๆนะอันไหนที่ไม่ใช่ก็คือไม่ใช่อันไหนที่ใช่ก็
มากสุด ใช่
ในฐานะท่านผู้ว่าหรือกกพก็ดีนะเพราะว่าเรากลั่นกรองไปจากลำปางจากแม่เมาะส่งไปถึงกรุงเทพแล้วเนี่ยมันต้องผ่านกลั่นกรองจากกรุงเทพอีกครั้งหนึ่ง่ถ้าคุณบอกว่าอันนี้ไม่ถูกคุณก็ส่งกลับมาใช่ไหมคะอันนี้ให้อันนี้ไม่ให้
ใช ต้องเห็นชอบ ใช่ ถ้ากกพไม่เห็นชอบนะโครงการนั้นเราก็ไม่ผ่านแล้วเขาก็ยังให้โอกาสว่าเขาไม่เห็นชอบเรื่องนั้นเรื่องนี้ให้เราลงมาแก้ไขเราก็ลงมาแก้ไขโครงการแล้วเสนอขึ้นไปใหม่ แต่บางครั้งเนี่ยระหว่างทางที่เราเสนอขึ้นไปไปถึงที่นู่นไม่ทันเพราะเขาประชุมแล้วโครงการที่เราเสนอไปก็ตกก็มี ส่วนมากอย่างโครงการภาครัฐอย่างเงี้ยอย่างเรื่องโรงพยาบาลทำห้องนู้นห้องนี้ ห้องแรงดันลบอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าส่วนกลางติมาให้เราแก้ไขเราแก้ไขเราก็จะส่งไปเพื่อแก้ไขเพื่อรอการอนุมัติเหมือนกันถ้าไม่เห็นชอบจากส่วนกลางก็ทำไม่ได้ ทุกอย่างต้องผ่านส่วนกลาง
ปัญหาคือตอนนี้กองทุนเป็นอัมพาต
ใช่ค่ะเป็นอัมพาตคือทำอะไรไม่ได
คือสิ้กละ